คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ 2 แอปพลิเคชันขุดเหรียญ Bitcoin ที่ยังจ่าย นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามว่าแอปไหนเว็บไหนบ้างที่ยังจ่ายนะครับ ซึ่งล่าสุด แอดมินได้รับเหรียญ Bitcoin เข้ามาในกระเป๋า Bitazza ล่าสุดนะครับ ยอดรวมจาก 2 แอปพลิเคชันนะครับ 0.0024 Bitcoin โดยประมาณ หรือว่าเทียบเท่ากับ 2,538 ไทยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า ได้รับจากแอปไหนที่ยังจ่ายนะครับ ก็ในส่วนของใครที่ใช้ Bitazza ในการเก็บดิจิตอลนะครับ เก็บเงิน Bitcoin นะครับ วิธีการขายเนาะแอดมินก็เคยทำคลิปวิธีการขายเหรียญ นะครับ วิธีการขายเหรียญ Bitcoin เป็นไทยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวจะพา ทุกคนไล่เปลี่ยนนะครับ Bitcoin เป็นไทยบาทนะครับ ก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Wallet ก่อนนะครับสำหรับคนที่ใช้ Bitazza นะครับ สมมติอยู่หน้าหลักหน้า Dashboard ใช่ไหม ให้เราไปที่ Wallet ก่อนนะครับ หรือว่าจะคลิกยอดสะสมก็ได้ด้านบนนะครับ คลิกเข้าไป เราก็จะเห็นในส่วนของ เขาเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ก็จะมีหลายเหรียญด้วยกัน นะครับ สมมติบางคนแบบบางคนไม่ได้ติ๊กถูกตรงนี้ใช่ไหม มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ มันก็จะโชว์เหรียญต่างๆขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ถ้าเราต้องการให้โชว์แค่ เหรียญที่เรามีอยู่ใช่ไหม เราก็อาจจะซ่อนเหรียญนะครับ ซ่อนสกุลเงินที่ไม่มีในบัญชีนะครับ แล้วก็มันจะโชว์เหรียญที่เรามีในระบบนะครับ จากนั้น สมมติต้องการจะขาย บิตคอยน์ใช่ไหม เราก็กดคลิกบิตคอยน์นะครับ มันก็จะมีคำว่าขายด้านล่าง เห็นตรงนี้ไหม คลิกเข้าไป จากนั้นทำการกรอกจำนวนบิตคอยน์ต้องการจะถอนเท่าไหร่ ต้องการจะขายเท่าไหร่ใส่ไป ต้องการจะขายทั้งหมด ก็สามารถคลิก 100% ก็ได้ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราได้รับเงินไทยบาทเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราขายเหรียญบิตคอยน์นะครับ เราจะแปลงเป็นเงินไทยบาทได้กี่บาทใช่ไหม มันก็จะโชว์ขึ้นมา ด้านล่างก็จะเป็นราคาของ1 Bitcoin ราคาเท่าไหร่ณปัจจุบันนะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมบอกตรงนี้เลย ทั้งหมดที่เราจะได้รับเงินนะครับ ก็คือยอดนี้เลยนะครับ คลิกขายได้เลย แล้วก็ยืนยันนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยในการขาย Bitcoin เป็นไทยบาทนะครับ ต่อไปคลิกย้อนหลังได้เลย นะครับ คลิกย้อนกลับมานะครับ ยอดเงินบาทที่เราขายนะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของเงินสดตรงนี้เลยนะครับ สามารถไปที่เงินสดแล้วก็ถอนเข้าธนาคารได้ นะครับ ขั้นตอนประมาณนี้เลยวิธีการขายนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ 2 แอปพลิเคชันที่ขุดเหรียญ Bitcoin ล่าสุดที่ยังจ่ายนะครับ ที่แอดมินได้รับเหรียญล่าสุดได้รับจาก 2 แอปนี้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงสมัครได้ละในส่วนของ adBTC แล้วก็ CryptoTab Browser นะครับ มาดูในส่วนของ adBTC ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูประวัติในการถอนล่าสุดก่อนนะครับ เว็บนี้ก็วิธีการหาเงินก็จะเป็นการเขาเรียกว่าดูโฆษณานะครับ ดูโฆษณาคลิก S นะครับ ก็จะได้เป็นเหรียญ ซาโตชิหรือว่า Bitcoin นั่นแหละนะครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูประวัติในการถอนล่าสุดก่อน เข้าไปในส่วนของ Withdraw นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอนครั้งล่าสุดนะครับนี่เลย ก็แอดมินเลือกถอนผ่านFaucet Pay นะครับ ยอดถอนก็คือตามนี้เลยนะครับ ถอนล่าสุด เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2022 นะครับ ซึ่งแอดมินใช้ในส่วนของFaucet Pay ในการถอนก็คือ กระเป๋านี้เลยนะครับ Faucet Pay นะครับ ทุกคนก็สามารถใช้ตามได้ในส่วนของ กระเป๋าเก็บ Bitcoin นะครับ ก็นี่คือรายการที่ถอนล่าสุดนะครับ ก็ได้รับจาก มันก็จะมีเขียนว่า adBTC นะครับ นี่เลยก็คือReceipt Form นะครับจาก adBTC ก็คือได้รับเงินจากตัวเว็บไซต์ adBTC นะครับ ล่าสุด 27 พฤษภาคม 2022 นะครับ ยอด Bitcoin นะครับ ก็ตามนี้เลย 0.00032795 นะครับ ตามนี้เลย ก็เดี๋ยวย้อนกลับมาที่ adBTC นะครับ นี่เลย 32795 นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ ได้รับจากตัว adBTC นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปสอนวิธีการสมัครหาเงินจาก adBTC เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านล่างไปดูตามได้เลยนะครับ ก็สามารถถอนเงินได้จริงในส่วนของเว็บ ดูโฆษณานะครับ ก็จะมีให้เราดูพวกโฆษณาวิดีโอต่างๆนะครับ ก็สามารถหาเหรียญ Bitcoin ได้แบบฟรีๆได้เลยนะครับ เว็บที่ 1 ก็คือ adBTC นะครับ มาดูเว็บที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของ CryptoTab Browser นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมี 4 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ เวอร์ชันที่ 1 ก็จะเป็นตัว CryptoTab Browser ตัวปกตินะครับ ตัว Standard นะครับ แล้วก็ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น CryptoTab Browser Pro นะครับ ตัวที่ 3 CryptoTab Browser Lite นะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็คือ CryptoTab Browser Max นะครับ ก็ทุกคนสามารถโหลดมาขุด Bitcoin ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยอดในการขุดนะครับ ก็เดี๋ยวใครที่ติดตามมาเรื่อยๆนะก็น่าจะเห็นคลิปวิดีโอแล้วล่ะในส่วนของวิธีการเล่นวิธีการขุดต่างๆนะครับ ซึ่งแอดมินทำคลิปเยอะมากๆในส่วนของตัว แอปพลิเคชัน CryptoTab Browser นะครับ นี่คือรายการในการถอนเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น ประวัติในการถอนนะครับ ล่าสุดก็คือถอนวันที่ 2 มิถุนายน 2022 นะครับ ตามนี้เลย ก็ได้รับจาก CryptoTab Browser นะครับ ในส่วนของ เหรียญ Bitcoin ที่แอดมินได้รับล่าสุดเข้ามาในกระเป๋า Bitazza นะครับ ก็เดี๋ยว คลิป แนะนำวิธีการสมัคร 2 แอปพลิเคชันเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะครับ ไปดูตามได้เลย ก็แอดมินจะอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หลายๆแอปก็ยังจ่ายนะครับ ทุกคนก็สมัครได้เลยในส่วนของพวกแอปเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปดูได้ในช่อง Siam Money นะครับทุกคน โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครไม่เข้าใจขั้นตอนไหน คอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เลยนะครับ